เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี ได้กระทำสามีจิกรรมแด่พระผู้ใหญ่ในอำเภอเขาคิชฌกูฏ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา โดยได้กราบถวายสักการะทำสามีจิกรรม และถวายรายงานภาพรวมการดำเนินงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของทางวัดพระธรรมกาย แด่พระวชิรกิจจากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลพลวง เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอิน พระครูพุทธบทบริบาล เจ้าคณะอำเภอเขาคิชฌกูฏ เจ้าอาวาสวัดพลวง พระครูพิพิธพัฒนาการ รองเจ้าคณะอำเภอเขาคิชฌกูฏ เจ้าอาวาสวัดท่าอุดม และพระครูสุวรรณวิสุทธิวงศ์ เจ้าคณะตำบลพลวง เจ้าอาวาสวัดสุวรรณคีรีราม และในโอกาสนี้คณะพระผู้ใหญ่ก็ได้เมตตาสนทนาธรรม พร้อมทั้งได้ให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ สำหรับการทำสามีจิกรรมหรือทำวัดพระผู้ใหญ่ เพื่อถวายความเคารพต่อครูบาอาจารย์ตามประเพณีของคณะสงฆ์ในช่วงเข้าพรรษา สร้างความสามัคคีในหมู่สงฆ์ อีกทั้งยังได้มีโอกาสขอขมาพระมหาเถระ ได้รับศีล รับพร และรับฟังโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน และทำงานพระศาสนาสืบต่อไปค่ะ